สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ 24 กรกฎาคม 2566 คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัว ทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เรามาเริ่มจากคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ The Empress นะคะ หนึ่งถ้วยนะคะ The Lover นะคะ The Death คนวันอาทิตย์ในช่วงนี้นะคะ เกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนะคะนะเขาเรียกว่าจะพูดจะคุยนะคะนะจะติดต่อจะเจรจาอะไรกับใครนะคะ The Lover หนึ่งถ้วย The Empress นะคะ เรียกว่าความสำเร็จนะคะนะจะพูดจะติดต่อเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะ หรือว่าการค้าการขายงานทางด้านบริการนะคะนะโรงแรมบ้านเช่ารีสอร์ทที่พักที่อาศัยนะคะนะหรือเกี่ยวข้องกับร้านอาหารนะคะ เกี่ยวข้องกับ การเจรจางานทุกอย่างนะคะ เรียกว่าจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ จะได้รับข่าวดีนะคะ ใครว่างานตกงานก็มีโอกาสได้งานนะคะหนึ่งถ้วยมีคนหยิบยื่นโอกาสที่ดีเข้ามาให้นะคะนะจะพูดจะคุยจะติดต่อจะเจรจาอะไรกับใครในช่วงนี้เกี่ยวข้องกับร้านอาหารนะคะ เกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนะคะ มองโดยภาพรวมและมีความค่อนข้างจะ มีความสุขนะคะ เกี่ยวกับ การงานหรือว่าเกี่ยวกับความรักนะคะ ก็ได้ด้วยเหมือนกัน ใครที่ว่างใครที่เป็นโสดนะคะนะมีโอกาสพบรักนะคะ พบคนถูกอกถูกใจบางคนเพิ่งจะเจอเพิ่งจะเจอเพิ่งจะปิ๊งนะคะ ก็ได้ด้วยนะคะนะ The Lover หนึ่งถ้วยนะคะ ความรักใหม่ๆ ครั้งใหม่ๆนะคะ บางคนก็อาจจะจบ จากคนเก่าไปแล้วนะคะ ก็เริ่มมีโอกาสได้พูดคุยกับคนใหม่ๆนะคะนะเพิ่งจะปิ๊งเพิ่งจะเจอเพิ่งจะเจอ หรือใครที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ มีโอกาสตั้งท้องนะคะ มีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับการฝากครรภ์นะคะนะการฝากท้องนะคะนะThe Death นะคะ The Empress นะคะ เรียกว่าการฝากท้องฝากครรภ์มีบุตรหลานมีบริวารนะคะนะเขาเรียกว่าจะมี ทายาทนะคะใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะ เป็นสิ่งที่ดีนะคะ ด้านของการงานนะคะ ใครที่ทำเกี่ยวข้องกับลูกจ้างประจำใครบางคนนะคะ หรือใครที่ว่างๆอยู่นะคะ ก็มีโอกาสได้งานใหม่ด้วยนะคะนะหรือบางคนที่ทำอยู่แล้วก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง ก็มีโอกาสได้เริ่มอะไรใหม่ๆนะคะ เป็นสิ่งที่ดีนะคะ The Death เขาเรียกว่าจบอีกสิ่งหนึ่งเริ่มต้นใหม่อีกสิ่งหนึ่งก็ได้ด้วย รวมทั้งใครบางคนนะคะ มีโอกาสที่จะได้ไปเยี่ยมคนเจ็บคนป่วยคนไม่สบาย หรืออาจจะได้รับข่าวคราวการเป็นการตายของใครก็ได้นะคะ อาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับการทำบุญนะคะ เกี่ยวกับงานศพหรือไปทำบุญลงศพนะคะ จะยิ่งเสริมดวงนะคะให้กับตัวเรานะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะ มีโอกาสมีโชคมีลาภได้นะคะ ใครที่มีโอกาสเดินทางไปร่วมงานศพนะคะ หรือไปทำบุญลงศพนะคะ ก็เอาเลขจากคนเสียชีวิตมาเสี่ยง หรือจากเลขของเซียมซีนะคะ ก็ได้ด้วยนะคะนะมาเสี่ยงโชคได้ ส่วนเลขมงคลนะคะ จากไพ่ยิปซีมีเลข3163นะคะ3163นะคะ ต่อไปนะคะ คนวันจันทร์ คนวันจันทร์เป็นอย่างไรบ้างนะคะ The Lover นะคะ นะเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนะคะคนวันจันทร์ในช่วงนี้นะคะคำพูดมีเสน่ห์นะคะจะพูดจะคุยนะคะจะติดต่อจะเจรจาอะไรกับใครนะคะงานทางด้านบริการนะคะด้านร้านอาหารความสวยความงามเสื้อผ้าหน้าผมนะคะนะช่างเกจิช่างไอเดียนะคะก็เรียกว่าใช้คำพูดให้เป็นประโยชน์นะคะความสำเร็จนะคะนะ The Lover นะคะ7เหรียญนะคะคำนวณการเงินตลอดคนวันจันทร์ในช่วงนี้นะคะทำบัญชีแทบทุกวันนะคะทำบัญชีรายรับรายจ่ายนะคะนะเรียกว่าคำนวณความละเอียดความรอบคอบนะคะใครที่ทำเกี่ยวข้องกับบัญชีนะคะค่อนข้างจะละเอียดนะคะคำนวณเขาเรียกว่า มีความรอบคอบดีนะคะ นะก็กำลังเก็บเกี่ยวผลผลิตนะคะใครที่ทำอยู่แล้วนะคะก็มีโอกาสที่จะเก็บจะออมได้ในอนาคตได้ด้วยนะคะนะมองถึงเขาเรียกว่ามองถึงการมี เก็งกำไรนะคะเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ นะสเตรนนะคะเป็นคนเก่งนะคะถึกอึดอดทนนะคะเกี่ยวข้องกับด้านของการงานนะคะความรับผิดชอบมากมายนะคะคนจันทร์แต่ก็ ไม่เกินความสามารถนะคะ นะเขาเรียกว่า คนที่เก่งนะคะ นะมีภาระนะคะหลายๆอย่างให้เราต้องรับผิดชอบหรือบางคนในช่วงนี้ก็เรียกว่ามีงานใหญ่ๆเข้ามาให้เราต้องแบกด้วยนะคะ นะราชินีพระจันทร์นะคะนะความฝันความหวังความจินตนาการโปรเจกต์ไอเดียนะคะก็มีเข้ามามากมายนะคะคุณผู้หญิงใครบางคนนะคะอาจจะต้องเขาเรียกว่าต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับการทำศัลยกรรมนะคะตกแต่งความสวยความงามนะคะฉีดโบท็อกซ์ร้อยไหมเกี่ยวข้องกับความงามนะคะหรือบางคนก็เดินช้อปปิ้งตามห้างนะคะก็ได้ด้วยนะคะใครที่ทำเกี่ยวข้องกับ งานทางด้านบริการประเภท เสื้อผ้าหน้าผมนะคะลูกค้าเยอะด้วยเหมือนกันนะคะนะเรียกว่าจำตลาดได้นะคะในช่วงนี้งานทางที่เราทำอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นงานทางด้านไหนนะคะยังมีเม็ดเงินเข้ามานะคะยังมีเขาเรียกว่าการเงินไม่ขาดนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ ความรักของคนที่มีคู่ครองนะคะก็ยังเป็นความรักที่ดีนะคะคุณผู้หญิงอาจจะค่อนข้างจะแข็งหรือว่าข่มคนรักนิดนึงนะคะนะก็ลดลงมานะคะยังไงก็ยังเป็นความรักที่เขาเรียกว่ายัง ต้องช่วยเหลือกันต่อไปนะคะส่วนทางด้านของคนที่ เป็นโสดนะคะนะมีโอกาส เจอนะคะรักครั้งใหม่ได้ด้วยนะคะบางคนเพิ่งจะปิ๊งนะคะเพิ่งจะเจอนะคะแต่สำหรับใครบางคนนะคะนะขึ้น Strength นะคะเขาเรียกว่า เป็นพ่อม่ายนะคะเป็นแม่ม่ายเรียกว่า เป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวสามารถอยู่คนเดียวได้นะคะอาจจะเขาเรียกว่าช่างเลือกก็ได้นะคะหรือบางคนอาจจะยังไม่เปิดเผยนะคะยังเป็นความรักที่ปกปิดซ่อนเร้นก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะนะจะได้จากความขวัญนะคะจะได้จากการคำนวณนะคะ7เหรียญ ราชินีพระจันทร์นะคะนะการคำนวณกัน ตัวเลขนะคะก็มีโอกาสที่จะเอามาเสี่ยงโชคได้นะคะส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข6 7 8 2นะคะ6 7 8 2นะคะ ต่อไปนะคะคนวันอังคาร คนวันอังคาร เจ้าชายถ้วยนะคะ Sixth Sense ลางสังหรณ์นะคะ นะสติปัญญานะคะในช่วงนี้คนวันอังคารนะคะความละเอียดความรอบคอบนะคะจะทำอะไรในช่วงนี้นะคะมีความรู้สึกจะมีความละเอียดนะคะแล้วก็รอบคอบมากขึ้นนะคะนะบางคนอยากจะไปวัดอยากจะไปทำบุญอยากจะไปสวดมนต์อยากจะไปปฏิบัติธรรมนะคะก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ นะจะได้รับข่าวดีด้วยนะคะจาก บุตรหลานบริวารนะคะ The Death นะคะนะก็มีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับการทำบุญนะคะนะงานศพของใครนะคะหรือไปร่วมงาน บางคนก็มีโอกาสเดินทางไปทำบุญลงศพนะคะก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ราชาไม้เท้านะคะ การงานนะคะมีโอกาสได้เริ่มงานใหม่นะคะนะหรือใครที่ว่างงานตกงานนะคะนะใครที่ว่างงานตกงานอยู่นะคะมีโอกาสได้เริ่มงานใหม่ทำสิ่งใหม่ๆนะคะที่ใครที่ไปสมัครนะคะไป เกี่ยวกับการสอบการแข่งขันนะคะก็จะได้รับข่าวดีนะคะนะหรือใครที่ทำอยู่แล้วนะคะ นะมีโอกาสปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงได้แต่ก็คุณก็มีโอกาสได้เริ่มใหม่ที่ใหม่ได้ด้วยนะคะนาราชาไม้เท้าหรือใครที่ธุรกิจส่วนตัวนะคะยังมีความมั่นคงดีนะคะนะยังเกมตลาดได้ดีอยู่นะคะห้าไม้เท้าการงานอาจจะมีการแข่งขันการค่อนข้างจะสูงนะคะงานที่ทำประเภทเดียวกันกับเราบางคนอาจจะเครียดบ้างนะคะแต่ยังไงเราก็สู้ได้นะคะนะในช่วงนี้นะคะคนวันอังคารใครที่ทำเกี่ยวข้องกับ คนหมู่มากหรือว่ารวมทีมรวมกลุ่มระวังเพื่อนร่วมงานนะคะมีโอกาสมีปัญหามีโอกาสมีปากเสียงนะคะห้าไม้เท้าคนที่ขัดแย้งกันนะคะนะคนที่ตีกันนะคะเขาเรียกว่ามีโอกาสมีเขาเรียกปากเสียงเถียงกันไปเถียงกันมาได้ด้วยนะคะหรือแม้กระทั่งกับคนใกล้ตัวกับลูกค้านะคะก็ต้องระวังนะคะเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะไปมีปากเสียงกับใครนะคะยังไงก็ขอให้ใจเย็นๆนะคะเดอะเดทเข้ามาประกอบตัวความใจร้อนนะคะต้อง จะทำอะไรในช่วงนี้ต้องใช้สติต้องใช้ ความสุขุมนะคะนะมีเจ้าชายถ้วยขึ้นมานะคะนะต้องเขาเรียกว่าต้องใช้ความละเอียดและก็รอบคอบนะคะยังไงก็สามารถผ่านพ้นอุปสรรคนะคะส่วนทางด้านของการเงินนะคะอยู่ในช่วงของการซ่อมแซมบางคนโน่นพังนี่พังโน่นเสียนี่เสียนะคะก็ได้ด้วยนะคะส่วนทางด้านของความรักนะคะนะคนที่มีคู่ครองในช่วงนี้ก็ต้องระวังการทะเลาะระวังการขัดแย้งไว้บ้างนะคะ ส่วนทางด้านของคนที่เป็นโสดนะคะนะในช่วงนี้จะโฟกัสเรื่องการงานและก็การเงินนะคะโชคลาภวันนี้นะคะจะโดดเด่นเรื่องการงานนะคะส่วนใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะเลขมงคลจากไพ่24นะคะมีเลข0305นะคะ0305นะคะต่อไปนะคะคนวันพุธ คนวันพุธนะคะ คนวันพุธนะคะ The Death นะคะ นะเครียดเลยนะคะในช่วงนี้นะคะใครหลายๆคนนะคะเขาเรียกว่าเครียดนะคะ นะ The Death ขึ้นมาเป็น center นะคะเครียดเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะหรือว่าเครียดเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะนะระวังเจ็บป่วยไม่สบายได้ด้วยนะคะนะบางคนอยู่ในช่วงของหมอนัดหรือเปล่านะคะ นะก็คุณก็พยายามที่จะอดทนนะคะราชินีดาบนะคะคุณก็พยายามที่จะต่อสู้นะคะพยายามที่จะเขาเรียกว่าอดทนมุ่งมั่นนะคะ นะก็ ยังไงก็ผ่านพ้นไปได้นะคะด้วยความเก่งนะคะราชินีดาบก็เรียกว่าถึกอึดนะคะและก็อดทนสามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีนะคะนะยังไงก็รอดนะคะในสิ่งที่เรา กังวลอยู่นะคะ6ถ้วยนะคะมีโอกาสได้เดินทางนะคะไปในสถานที่เก่าๆเดิมๆที่เราได้เคยไปมาแล้วนะคะนะจะได้เจอเพื่อนเก่ามิตรเก่านะคะ นะด้านธุรกิจที่ทำอยู่นะคะใครที่ทำเกี่ยวข้องกับธุรกิจส่วนตัวก็ยังมีลูกค้าเก่าๆแวะเวียนกลับมานะคะนะลูกค้าประจำนะคะลูกค้าเก่าๆนะคะ ยังกลับมา อุดหนุนอยู่นะคะ นะ The Empress นะคะผู้หลักผู้ใหญ่นะคะยังให้ความรักให้ความเมตตาผู้หลักผู้ใหญ่ยังคอยช่วยเหลืออยู่นะคะใครมีปัญหาอะไรนะคะก็ให้มองหาผู้ใหญ่นะคะที่เป็นคุณผู้หญิงนะคะอาจจะให้ความช่วยเหลือเราได้หรือให้คำปรึกษานะคะชี้แนะนะคะได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะคนที่มีคู่ครองนะคะมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์หรือว่าใครที่อยู่ในช่วงของการตั้งครรภ์นะคะก็มีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลหมอนัดหรือเปล่านะคะกินยาหาหมอนะคะก็ได้ด้วยนะคะส่วนทางด้านของคนที่ ใครที่โกรธกันเคืองกันมาก่อนหน้านี้มีโอกาสได้กลับมาพูดมาคุยมายูเทิร์น return กันใหม่นะคะนะเรียกว่ารักเก่าจะหวนกลับมานะคะหรือใครที่เป็นโสดก็อาจจะเจอรักใหม่นะคะเรียกว่ารักต่างวัยก็ได้ด้วยนะคะส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะใครที่มีโอกาสเดินทางไปร่วมงานศพเอาเลขจากคนเสียชีวิตมาเสี่ยงหรือเลขเก่าๆที่เราเคยเสี่ยงมาแล้วนะคะจะมีโอกาสให้โชคได้ส่วนเลขมงคลจากไพ่24นะคะมีเลข8063นะคะ8063นะคะ ต่อไปนะคะคนวันพฤหัส คนวันพฤหัส6ถ้วยมีโอกาสที่จะต้อง เดินทางนะคะบางคนมีโอกาสเดินทางไปในสถานที่เก่าๆเดิมๆที่เราได้เคยไปมาแล้วหรืออาจจะเจอเพื่อนเก่ามิตรเก่านะคะนะก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะนะธุรกิจส่วนตัวที่ทำอยู่จะมีลูกค้าเก่าๆนะคะลูกค้าประจำนะคะจะแวะเวียนกลับมานะคะใครที่มีเกี่ยวข้องกับธุรกิจส่วนตัวนะคะยังมีลูกค้านะคะ นะ The Magician นะคะบางคนกำลังคิดอยากจะเริ่มงานใหม่นะคะต่อยอดธุรกิจหรือว่าทำสิ่งใหม่ๆนะคะนะบางคนกำลังคิดอยากจะค้าขายทางโลกออนไลน์ทำได้เลยนะคะนะคุณเป็นคนมีสมองที่ดีนะคะนะเรียกว่าเป็นคนเก่งมีความสามารถนะคะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเก่งนะคะนะจะพูดจะคุยจะติดต่อจะเจรจาอะไรกับใครในช่วงนี้นะคะคุณพูดเก่งคุยเก่งนะคะนะเขาเรียกว่ามีวาทศิลป์เป็นนักพูดเป็นนักคุยเป็นนักติดต่อเป็นนักเจรจานะคะเป็นนักสื่อสารหรือใครที่เป็นหมอดูนะคะก็ sixth sense ลางสังหรณ์ก็ค่อนข้างจะแม่นยำด้วยนะคะบางคนทำงานควบคู่นะคะ 2-3 อย่างนะคะในเวลาเดียวกันนะคะอยากเพิ่มงานอยากจะขยับขยายงานนะคะก็เขาเรียกว่าดีนะคะเป็นไปในทิศทางที่ดี The Lover นะคะความสำเร็จเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนะคะบางคนในช่วงนี้ก็เรียกว่าจะพูดจะคุยจะติดต่อจะเจรจาอะไรกับใครมักจะเกี่ยวข้องกับด้านร้านอาหารนะคะ นะเขาเรียกว่า พูดเก่งคุยเก่งเจรจาเก่งความสำเร็จนะคะในช่วงนี้นะคะโหดวงดีคนวันพฤหัส The Sun นะคะนะ The Sun The Magician นะคะไพ่ขึ้นดีมากนะคะนะจะได้สิ่งใหม่ๆเข้ามาดวงของเรากำลังจะมีความโชคดีนะคะ The Sun แสงสว่างนะคะกำลังจะเรียกว่าจะส่องเข้ามาหาเรานะคะนะจะได้เขาเรียกว่าการงานการเงินสุขภาพความรักนะคะใครว่างงานตกงานก็มีโอกาสได้งานมีโอกาสได้เริ่มอะไรใหม่ๆนะคะหรืองานที่ทำอยู่แล้วเขาเรียกว่ามีชื่อเสียงนะคะแจมตลาดได้ดีความรักมีโอกาสพบ คนที่ถูกใจหน้าตาดีนะคะเป็นคนสวยเป็นคนหล่อเป็นคนยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ นะธุรกิจการงานนะคะอาจจะ ใครที่ว่างงานตกงานอย่าอยู่เฉยนะคะในช่วงนี้ดวงดีนะคะ ส่วนทางด้านของคนที่มีคู่ครองมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์ด้วยนะคะโชคลาภนะคะบ้านเลขที่รวมทั้งหมายเลขโทรศัพท์จะให้โชคส่วนเลขมงคลจากไพ่24มีเลข6169นะคะ6169นะคะต่อไปคนวันศุกร์ คนวันศุกร์นะคะ The Magician นะคะ คนวันศุกร์ในช่วงนี้นะคะ Sixth Sense นะคะลางสังหรณ์นะคะนะค่อนข้างจะแม่นยำนะคะ บางคนนะคะมีโอกาสได้เริ่มงานใหม่ หรือกำลังคิดนะคะ บางคนกำลังคิดอยากจะเริ่มงานนะคะ อยากจะเพิ่มงาน อยากจะต่อยอดธุรกิจนะคะนะบางคนมีงานประจำอยู่แล้วนะคะ ไม่พอนะคะนะอยากเพิ่มงานอยากค้าขายทางโลกออนไลน์โลกโซเชียลลงมือทำได้นะคะ คนวันศุกร์นะคะนะเกี่ยวข้องกับโซเชียลนี่ดีมากนะคะนะคุณเป็นคนช่างพูดช่างคุยช่างเจรจาช่างสื่อสารนะคะ เน้นไลฟ์สดหน่อยก็จะยิ่งดีนะคะก็เรียกว่าเป็นนักพูด เป็นนักวิชาการ เป็นนักเจรจา เป็นนักติดต่อ เป็นนัก present นะคะ ดีมากนะคะนะบางคนเป็นหมอดูนะคะ sixth sense แม่นยำนะคะนะในช่วงนี้นะคะ การเงินไม่ขาดนะคะ เงินเก่าหมดเงินใหม่มา เงินเก่าหมดเงินใหม่มานะคะนะเป็นคนเขาเรียกว่าเก่งนะคะ The Chariot นะคะ มีดวงเดินทางด้วยนะคะ เกี่ยวข้องกับการงาน บางคนมีโอกาสเดินทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะนะงานทางด้านต่างชาติก็ค่อนข้างจะโดดเด่นด้วยนะคะนะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะนะผ้าชุดใหญ่ขึ้นหมดเลยคนวันศุกร์นะคะ ดวงแข็งมากนะคะ Strength นะคะถึกอึดอดทนนะคะนะมีงานเข้ามาให้รับผิดชอบมากมาย คนวันศุกร์ไม่กลัวนะคะ สมองดีมากในช่วงนี้นะคะนะเขาเรียกว่ามันสมองที่ค่อนข้างจะดีนะคะ ความคิดไม่สิ้นสุด ความคิดไม่หยุดอยู่กับที่นะคะ แต่ก็จะส่งผลดีในอนาคตได้ โอ้โห ดวงดีสี่ใบไพ่ชุดใหญ่หมดเลยนะคะ ในช่วงนี้นะคะ คนวันศุกร์มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปวัดไปทำบุญนะคะ ไปปฏิบัติธรรมนะคะ ไปเขาเรียกว่าเกี่ยวข้องกับงานบุญด้วยนะคะนะผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตานะคะนะใครที่กำลังคิดอยากจะอุปสมบทหรือไปปฏิบัติธรรมนะคะนะคุณก็จะได้สิ่งที่ดีกลับมานะคะนะเดินทางไปไหนในช่วงนี้แคล้วคลาดปลอดภัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาดวงชะตานะคะนะบางคนนะคะใครที่กำลังศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะคะ ปริญญาเอกปริญญาโทนะคะ คุณก็จะได้รับข่าวดีนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะนะยังเป็นความรักที่เป็นห่วงเป็นใยกันดีอยู่นะคะ แต่คุณผู้หญิงอาจจะแข็งๆนิดนึงนะคะข่มคนรักหรือเปล่านะคะ ก็ลดลงมานะคะ ส่วนทางด้านของคนที่เป็นโสดมีโอกาสพบรักนะคะ พบคนถูกใจแต่สำหรับใครบางคนช่างเลือกนะคะนะเป็นคนที่เขาเรียกว่า Strength นะคะThe Magician นะคะ ช่างเลือกนะคะ ถ้าไม่ถูกอกถูกใจก็เรียกว่าอยู่คนเดียวดีกว่านะคะนะเพราะเราเป็นคนเก่งอยู่แล้วนะคะ เอาตัวรอดได้นะคะ แต่ก็มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามานะคะบางคนเจอกันทางโลกออนไลน์นะคะเป็นได้ถึงต่างชาตินะคะบางคนเป็นคนในหน่วยงานราชการก็ได้ด้วยนะคะ โชคลาภนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชคหมายเลข ยวดยานพาหนะจะให้โชค รวมทั้งหมายเลขโทรศัพท์นะคะจะให้โชคนะคะเราก็เลือกเอานะคะนะมีหลายช้อยให้เลือกส่วนเลขมงคลจากไพ่24นะคะมีเลข1789นะคะ1789นะคะ ต่อไปนะคะคนวันเสาร์ คนวันเสาร์นะคะเป็นอย่างไร คนวันเสาร์นะคะ2เหรียญคนวันเสาร์นะคะในช่วงนี้นะคะด้านของการเงินนะคะ ด้านของการเงินนะคะค่อนข้างจะหมุนนะคะใครบางคนเรียกว่าหมุนติ้วเลยนะคะเข้าซ้ายจ่ายขวานะคะมีโอกาสกดบัตรเครดิตทำสินเชื่อได้ด้วยนะคะหรือหยิบยืมนะคะทางการเงินนะคะนะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตานะคะผู้หลักผู้ใหญ่ที่อาจจะเป็นคุณแม่นะคะนะพี่ป้าน้าอาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะที่เป็นผู้หญิงให้ความช่วยเหลือเราได้นะคะคุณผู้ชายนารีอุปถัมภ์ภรรยาหรือว่าคุณแม่หรือว่าลูกสาวนะคะนะคนที่รักเราคนที่เป็นห่วงเราก็ได้ด้วยนะคะ นะเจ้าชายไม้เท้ามีดวงเดินทางนะคะเกี่ยวข้องกับด้านของการงานนะคะ นะเกี่ยวข้องกับการเริ่มต้นงานใหม่ได้ด้วยใครว่างงานตกงานมีโอกาสได้งานนะคะอย่าอยู่เฉยนะคะขอให้ใช้ความเพียรพยายามใช้ความกระตือรือร้น7เหรียญนะคะเรียกว่าคำนวณการเงินตลอดทำคำนวณการเงินแทบทุกวันนะคะทำบัญชีรายรับรายจ่ายนะคะ นะใครที่เขาเรียกว่ารู้จักคุณค่าของการเงินนะคะนะใครบางคนอาจจะเขาเรียกว่า7เหรียญ2เหรียญนะคะก็ บางคนทำเกี่ยวข้องกับงานบัญชีก็ได้ด้วยนะคะ นะการเงินยังไม่ถึงกับขาดมือซะทีเดียวนะคะส่วนทางด้านของ ความรักนะคะก็ยังเป็นความรักที่ดีนะคะคนโสดมีโอกาส คนโสดนะคะ เขาเรียกว่า จะโฟกัสเรื่องการงานและก็การเงินนะคะนะแต่สำหรับใครที่ว่างงานนะคะอย่าอยู่เฉยนะคะคุณก็มีโอกาสได้งานนะคะมีโอกาสได้เริ่มต้นงานใหม่นะคะสมัครเรียนสมัครสอบช่วงนี้นะคะอย่าเขาเรียกว่าขอใช้ความเพียรพยายามนิดหนึ่งนะคะการงานที่ทำอยู่ยังเกมตลาดได้ดีนะคะนะยังไม่เงียบเหงานะคะยังมีเม็ดเงินเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะนะโชคลาภในวันนี้นะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะเลขมงคลจากไพ่24มีเลข2307นะคะ2307นะคะนี่คือดวงของคนวันเสาร์นะคะก็จบลงแล้วนะคะกับคำทำนายเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ